อันนี้เริ่มต้นในน้องอนุบาลหนึ่งต่อไปก็เป็นการแสดงของออกบนเวทีเลย ใครที่จะเตรียมเล่นของคน เก็บของใส่ตะกร้าโยนของใส่เด็กลูกคุณครู พี่อูตรงนี้เลยค่ะ อ๋อ วันนี้ยังติด
Children. Let have
เอาข้างล่างปรบมือลูกข้างล่างปรบมือ
เด็กๆบนเวทีดูครูปุ๋ยนะคะและคุณครูของลูกค่ะใช่ไหมคะ ขยับไปใกล้ๆเพื่อนเลยค่ะลูกขยับไปใกล้ๆกันเลย
ตัวอย่างอยู่ในตะกร้าแล้วนะคะกองเชียร์ กลุ่มไหนเสร็จก่อนยกตะกร้าชูเลยกลุ่มไหนเสร็จก่อนยกเลยยกตะกร้าขึ้นเลยยกตะกร้าขึ้นเลยไป1/4ไป1/2ท่าเต้นโดยคุณครูจุลีพร
วันเด็กปี 2500 เรียกเรากับพ่อมา
เร็วโยนโยนเร็วโยนเร็วเอาจนหมดเร็ว เร็วเอาจนหมดเร็ว อีกเร็วอีกเร็ว พอหมดค่ะหมดหมดอ้าวเอาไปเทเอาไปเทเปลี่ยนเอาคนถือตะกร้าสองคนที่โยนมายืนตรงนี้ ซองอินไปไหนซองอิน พร้อมละโตอันนักกันละโตมือไพ่หลังมือไพ่หลังมือไพ่หลังครับมือไพ่หลังมือไพ่หลังครับมือขึ้นเงยหน้าขึ้น เงยหน้าเงยหน้า เอาแม่อ้อนั่งลงแม่อ้อนั่งลงได้แล้วอามยกมือขึ้นอามเงยหน้าขึ้น ต่อแถวค่ะห้องไหน ทายปัญหาห้องละ1อนุบาล3